ไปอีกระยะบัน โอ้ขี่คือคักวะ <laughs> ได้ฮอดเก้าอี้ไปนำบานนี่
จ้างให้เจ้ามาก่อหญ้าสโนให้หน้าคุมบ่เห็นเขา
ผู้ใดมาเฮ็ดให้ ผู้ใดก็มาเฮ็ดครับ
มันจ้างพ่ออานมาตัดหญ้าสโนอยู่ให้หน้าคุมมันบ่เห็นเขา
โอ้ยพ่ออ่านติ โอ้
นี่แม่อดกำลังสิไปเบิ่งหมวดพ่ออานมาเฮ็ดอ่าตัดต้นสโนครับพี่น้อง
ไปบาน ไปตมตมไป
เอาหน่อยก็เที่ยวพักก็ได้
<laughs>
มันบ่หลายบอกก็เอาหน่อยเดียว
โอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเอาไม้ก็ได้ดอกไม่ยากดอกมันค่อยไหมแจงไม่ไหมค่อยแซ่บ ไปแล้วครับเมียอด
นี่หาตัว เจ้าไม่หลายเดี๋ยวไม่ไปแล้วไม่ไง
เออ มันบ่ได้ฮู้แล้วว่าสิได้เฮ็ด <laughs> บรรยากาศครับพี่น้อง เจ้าของนาคนไปแล้วบัดเจ๋งครับด้วยครับสู่ชีวิตครับ พี่เมียอดครับนี่สุดยอดเลยครับ เก้าอี้เป็นนั่งน้ำได้เพิ่น คือโลกากันนั่งรถครับพี่น้อง ปลูกทั่วดินทั่วย่างครับนี่ปลูกผักขายสมผักสมผักครับ ครับหน้ามัน เลี้ยงพ่อหมดแล้วครับนี่ สุดยอด